สวัสดีครับ คนเล่นพระใหม่ วันนี้ก็พามาชมเหรียญรุ่นเสมาเสือคาบแก้วนะครับ ร่วมสมทบทุนสร้างโบสถ์นะครับ หลวงปู่ขำเกสาโรนะครับ วัดหนองแดงจังหวัดมหาสารคามนะครับ นี่ครับ รายการนี้ก็จะเป็น รายการนวะนะครับ พื้นนวะปะฉลุขอบเงินองค์เงินนะครับ นี่ จะอยู่ในชุด อุปถัมภ์นะครับนี่นะครับ นี่ครับงานปะฉลุ นี่ครับ องค์หนาๆนะครับนี่ นี่นะครับ นวะปะฉลุองค์เงินขอบเงินลงยานะครับ รายการชุดอุปถัมภ์ครับต่อกรรมการ